สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนมาดูว่า อะไรกำลังจะออกมาในความรักความสัมพันธ์ให้คุณได้เห็นนะคะ ในเร็วๆนี้จะเดือนเมษายนแล้วหลายๆท่านก็ มี เอ่อรอลุ้นในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ จงมั่นใจตัวเองไว้ เพราะว่าเก้าเหรียญเกิดขึ้นใบแรกเลยนะคะ ความมั่นใจเสน่ห์ ความเป็นอิสรภาพในตัวตนคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณนี่คือสัญญาณของคุณค่าในตัวตนของคุณ จะทำให้คุณได้พบเจอความรักที่ โรแมนติก เขาให้เกียรติคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวตนตัวตนของคุณ เขา offer คุณ เขา support คุณ เขาให้เกียรติเคารพคุณทั้งตัวและหัวใจ จงเชื่อมั่นไว้ว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่ดี มาดูว่า ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ผลลัพธ์แห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ คุณในเร็วๆนี้ มาดูกัน พลังงานของทุกคนเป็นยังไง มาดูกันนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ ในเร็วๆนี้ The Lover สวยงามมากเลย จะมีความรักเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีความโรแมนติกเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ จะมีการตกหลุมรักรักแรกพบหรือว่าใครบางคนกำลังหวนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ การสื่อสาร การสบตา ใครบางคนที่แบบ spark คลิก ตกหลุมรัก อะไรแบบนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือใครบางคนที่จะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะมีความโรแมนติก กับใครบางคน คุณกำลังที่จะได้ออกเดทกับใครบางคน คุณกำลังที่จะได้ดื่มด่ำกับความ เอ่อ กับความ รักที่เป็นเหมือนดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ หรือทะเล ความโรแมนติกของความเป็นธรรมชาติ อะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้น มันละมุนนะทุกคนนะคะ มันละมุน มันโรแมนติก มันจริงจัง มันมีความเซ็กซี่ มันมีความ มันมีเสน่ห์ มันมีความเย้ายวน มันมี passion มันมีความอบอุ่น มันมีการสัมผัส สัมผัส ผิวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นความอบอุ่น อบกอดแบบนั้นที่คุณจะได้สัมผัส คุณกำลังมีความรักครั้งใหม่ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรัก สีชมพูไปหมดเลยนะคะ สีชมพูระเรื่อเลย อะไรแบบนี้ Three of Cups คุณกำลังได้ ได้พบเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณ connect ด้วยความสุขของคุณจริงๆ ด้วยพลังงานของคุณจริงๆ กำลังได้เจอกับใครบางคนในสถานที่หรือว่าผู้คนหรือว่าใครแนะนำหรือในงานรื่นเริงอะไรบางอย่างนะคะ ว้าว เฉลิมฉลอง การมั่นหมาย ใครบางคนที่คุณอธิษฐานถึงกำลังจะมา หรือใครบางคนอธิษฐานถึงคุณต้องการ commitment กับคุณแต่งงานกับคุณ ใครบางคนอยู่ไกลหรือว่ารอคอยคุณอยู่อะไรแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกได้ มาดูว่า ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Swords เกิดขึ้น คุณถอยมาจากใครบางคน เพราะคุณต้องการความรักที่ใช่ Queen of Wands สวยงามจังเลยนะคะ ความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ผลลัพธ์ของความรักอะไรกำลังจะแสดงให้คุณได้เห็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าคุณมีเสน่ห์มาก King of Cups คุณรู้ไหมว่าคุณดึงดูดพลังงานของใครบางคนมากๆเลย ว้าว กรี๊ดนะคะทุกคน กรี๊ดสิคะรออะไรอยู่ ทุกคนนี่เป็นพลังงานแห่งดินน้ำลมไฟ นี่เป็นพลังงานของความรักที่ที่แสนแบบมีเสน่ห์ยั่วยวนเย้ายวนใจมากๆ เพราะว่าสัญญาณของคุณคือ Queen of Wands คุณมีเสน่ห์ คุณเซ็กซี่นะคะ body ของคุณร่างกายของคุณ ความสามารถของคุณ ความมั่นใจของคุณ เอ่อ แล้วก็ความ smart ของคุณ คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณมีความเซ็กซี่ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คุณมีบุคลิกภาพที่ดี คุณมี body ที่เซ็กซี่ สวย สง่า ดึงดูด ถูกชะตาต้องตาต้องใจของใครบางคน และคุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่เขามีความ smart เหมือนคุณนะคะ คุณอาจจะบุคลิกภาพดี การแต่งตัวที่โดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆเลย คุณกำลังเจอใครที่แบบเป็นสุภาพบุรุษนะคะ สุภาพสตรีที่อบอุ่น นิสัยดี จิตใจดี เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มี เอ่อ emotional อารมณ์ความรู้สึกของคนที่อบอุ่น เป็นที่รักของบุคคลรอบข้าง เป็นที่ เอ่อ เขาอาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าคุณ แก่กว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ พ่อม่าย แม่ม่ายหรือว่าต่างชาติแบบนี้ก็ได้ และเป็นคนที่โสด ต้องโสด แล้วคนคนนี้มาพร้อมกับความสุข หรือคุณอาจจะมีใครเข้ามาที่แบบชอบคุณเกินกว่าหนึ่งคน นั่นคือคุณร่ายล้อมไปด้วยเสน่ห์มากๆเลยตอนนี้นะคะ อาจจะมีคนนู้นมาคนแบบอายุไล่เลี่ยมาจีบคุณมาคุยกับคุณ หรือคนอายุมากกว่ามาจีบคุณแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ บางอย่างกำลังพิสูจน์ด้วยการที่คุณจะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ที่มี sexual ด้วยเช่นกันนะคะ อ่า sexuality ที่เข้ากันได้ เคมีที่เข้ากันได้ ความรู้สึกอบอุ่นทางใจ ความรู้สึกปลอดภัย ความไว้เนื้อเชื่อใจข้างในที่ต้องพิสูจน์ด้วยระยะทางวันเวลาและการกระทำ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขามี sixth sense สัญชาตญาณของความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ รู้แบบลึกซึ้งในความรักความสัมพันธ์ นั่นคือเขาพร้อมที่จะทุ่มเททั้งใจและกายให้คุณคนเดียวนะคะ ตกหลุมรักคนเดียวให้คุณคนเดียวทั้งหมดดูแล support คุณได้ เจอใครที่เขาเป็นสุภาพบุรุษที่เขาจะแสดงออกกับคุณหรือว่าให้เกียรติคุณแบบ ที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไป เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะรักคุณเคารพคุณ เพราะว่าเขาเป็น King of Cups ในตอนนี้ แต่เขาอาจจะมีความ ความรู้สึกของการแบบ อาจต้องใช้เวลากับคุณ ใช้เวลาเข้าใจพลังงานของคุณ เข้าใจในพลังงานอารมณ์ของเขา เพราะว่าคุณเป็นคุณเป็นไฟเขาเป็นน้ำสมมตินะคะ มันมีความแตกต่างในหยินหยาง พลังงานแตกต่างของอายุ แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมด้วย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ มันเป็นอะไร emotional ความรู้สึกของเขาที่มันแบบ เขาจะต้องควบคุม control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และแสดงการกระทำของของเขาให้ออกมาให้คุณได้เห็นว่าคุณคุณเป็นคนที่พิเศษของเขานั่นเองนะคะ นี่คือสวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจะได้เจอใครที่ เหมือนถูกชะตาต้องตาต้องใจ คุณเคยอบอุ่น มีความเซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ตกหลุมรักรักแรกพบ หรือว่ามีความโรแมนติก อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ หรือใครบางคนกำลังเข้ามาจีบคุณ หรือว่าเข้ามา ส่องส่องดูดูคุณอยู่นะคะ ทีนี้แหละมันจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องใช้เวลากับเขาไปก่อนนะคะ คุณจะได้เจอใครที่คุณตามหาด้วยสัญชาตญาณของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ คุณจะได้เจอใครที่ ที่คุณและเขาเป็นคู่ความรักของกันและกัน ขออีกสักหน่อยค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่กำลังจะออกมาในความรักความสัมพันธ์ Page of Swords สิ่งที่กำลังจะออกมาในความรักความสัมพันธ์ Ace of Cups มีใครบางคนจับตาดูคุณอยู่บางท่านในที่นี้เหมือนคุณเจอใครบางคนแล้ว ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่า บางท่านในที่นี้คุณรอหัวใจของใครบางคนที่เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณจริงๆ รอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีคนนั้นกำลังจะมาหาคุณ คุณรู้สึกพลังงานของตัวคุณเองได้ ทีนี้มาขออีกหน่อย สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ พลังงาน Soul Connection ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้กับความรัก ขออีกสักหน่อยทำไมรู้สึกแปลกๆ The Death Death and Rebirth Transform การเปลี่ยนแปลงนะคะ บางอย่างของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Two of Wands เอ่อ ต้องบอกว่าบางท่านในที่เนี้ยทำไมถึงรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการ Death and Rebirth จบเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือว่า transform บางสิ่งบางอย่างในการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตความรักที่ดีกว่า นั่นคืออะไรที่จบไปแล้วคือจบ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถรอใครบางคนได้อีกต่อไปแล้ว คุณกำลัง move on ไปสู่สิ่งใหม่ Seven of Wands แล้วก็ Two of Wands คุณกำลังได้ออกเดินทางโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่าของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนในที่นี้หนึ่งท่านเท่านั้นที่เหมือนกับว่าการ Death and Rebirth จบเพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อ transform เป็นคู่ชีวิตคู่แท้นะคะ แต่บางท่านคือจบบางอย่างเก่าๆเดิมๆแล้วคือไปสู่สิ่งใหม่ของความรักครั้งใหม่ อนาคตครั้งใหม่ที่คุณออกตามหา เพราะ The The Hermit แล้วก็ The Empress เหมือนคุณเติบโต คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ คุณเติบโตเป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงขึ้นแบบนี้ และเหมือนกับความรักคู่รักของคุณทำให้ทำให้คุณได้เรียนรู้กับคำว่า กับคำว่าการเคารพตัวเอง การให้เกียรติตัวเอง The World เกิดขึ้นด้านหลัง Justice เกิดขึ้น เพราะว่าเป็นพลังงานเหมือนคุณเข้าใจพลังงานคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณได้เปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเองไปสู่ energy ของคำว่า The Empress energy ของคำว่าอุดมสมบูรณ์ ความสุข การ connection หรือการเหมือนกับเชื่อใน Divine Feminine ของคุณ สร้างเสน่ห์สร้างคุณค่าในตัวตนคุณ คือคุณกำลังเจอใครที่เข้ามาสร้างคุณค่าในตัวตนคุณที่ไม่ใช่ระยะสั้นๆ คือหลังจากนั้นสองปีขึ้นไปคุณมันอาจจะเป็นบางอย่างที่สร้างคุณค่าในตัวเอง สร้างคุณค่าในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิการกระทำ อ่า intuition บางอย่างภายในใจ การตื่นรู้ในด้านจิตวิญญาณแบบนี้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ อะไรที่คุณกำลังที่จะได้เจอ อะไรที่ชั่วครั้งชั่วคราว รับรองว่ามันจะจบเร็วไปเร็วมากๆ แต่อะไรที่รู้สึกว่ามันไปต่อได้ มันเป็นระยะยาวแบบคู่ชีวิตคู่แท้ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้ตระหนักถึงการเข้าใจพลังงานตัวเอง เข้าใจเขา และเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่สะดุดหยุด แล้วก็ทำให้ได้กำเนิดเกิดใหม่ในสิ่งสิ่งนั้น เพื่อเติบโตในทิศทางของชีวิตของคุณและเขาที่เป็นทางไปที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ธรรมดาค่ะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะออกมาในในความสัมพันธ์ แต่ต้องใช้เวลาใจเย็นนะ ขอพลังงานของไพ่สำหรับนี้หน่อยนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ พลังงานแห่งดินน้ำลมไฟนะที่เกิดขึ้น ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หน้ากาก Healing Heart not today อืมความจริงของความรู้สึกกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นของใครบางคนนะคะ แล้วก็หัวใจที่แตกสลายของคุณ จะถูกฮิวจะถูกประสานรอยร้าวในตัวเองก่อนที่จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ อะไรที่คุณเคยเสียใจและเจ็บปวดแล้ว มันผ่านพ้นไปแล้ว อะไรที่รู้สึกว่าเป็นบาดแผลเพิ่งเพิ่งจะเสียใจและเจ็บปวด อาจจะไม่ใช่วันนี้ในตอนนี้ที่กำลังจะโฟกัส แต่มันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเกิดขึ้นกับคุณ Health Choice Self Love and Self Care Being Happier Love and Life นะคะ ว้าว คุณอย่างที่บอกไปเลย คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เติบโตไปกันกับคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณได้รักตัวเองเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง เหมือนกับความรักครั้งนี้มาสอนกับคำว่ารักกับคำว่าชีวิตให้กับคุณ คุณและเขาเหมือนกันสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับให้กันและกัน เป็นกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกัน คุณค่าในตัวตนตัวตนของคุณ สะท้อนถึงคุณค่าของให้สะท้อนไปถึงเขาด้วยเช่นกันนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่มีเสน่ห์หลงไหลตัวเอง ตกหลุมรักตัวเองมากๆ หรือคุณอาจจะตกหลุมรักตัวเองหลงเสน่ห์ในตัวเอง แต่ว่าเขาคนนี้จะทำให้คุณได้มองเห็นภาพแห่งความเป็นจริง หรือว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นคนรักของคุณว่าสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องแสดงออกคืออะไร ความอ่อนโยน หรือการเติบโตแบบนี้เพราะขึ้นเป็น The Empress เกิดขึ้น Things coming บางสิ่งที่เป็นขอบเขตหรือว่าความเสียใจของคุณ จะถูกเยียวยา จะถูกการกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งกับความรักครั้งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีบาดแผลอะไรอยู่ในใจ แล้วคุณต้องการให้ใครเข้ามาแก้ไขบาดแผลนั้นเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนเลยจริงๆนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีบาดแผลคุณโฟกัสงานโฟกัสชีวิตคิวแบบแบบหวงแหนตกหลุมรักตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดทางจริงๆ แล้วค่อยเปิดทางและเปิดใจเมื่อคุณพร้อม เมื่อคุณรักษาบาดแผลหัวใจแล้วนะคะ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณค่าของตัวคุณเองของความรักครั้งใหม่อยู่ที่ไหน ขออีกสักหน่อยค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Heartbreak ทำไมขึ้นว่าเป็น Heartbreak นะคะ Karma Karmic ค่ะ ความสัมพันธ์ Love is coming ความรักกำลังจะมาทุกคน การเติบโต renew เห็นไหมคะ Self love ความรักของคุณครั้งนี้ สะท้อนถึงการบาดเจ็บนะคะ ความเจ็บความเสียใจมันผุดขึ้นมานะคะ ความเจ็บความเสียใจในหัวใจอ่ะมันมันร้ายแรงมากๆเลยทุกคน เพราะฉะนั้น บางอย่างจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะกลัว อยากที่จะวิ่งหนีออกไป อยากที่จะปกป้องตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเองสำคัญมากๆ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าปกป้องหัวใจตัวเองได้ control ได้ เปลี่ยนความรักบางอย่างที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเหมือนกับทำให้เรากลัวทำให้เราแบบแอบกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรืออะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้เป็นอดีตที่ทำให้เป็นรอยร้าวบางอย่างเกิดขึ้น มันคือการได้เหมือนกลับมาผสานหรือว่าเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ ได้ไม่ได้อยู่ที่เราตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรบางอย่างที่เป็นอดีตที่เราตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ อโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยมันเป็นอะไรคามาเกี่ยวกับการ เหมือนกับ กลัวกับความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น เปลี่ยนอะไรบางอย่างเป็นความรักที่ ไม่มีเงื่อนไขนะคะเซอร์ไพรส์ความรักครั้งใหม่กำลังจะมาหาคุณ Love is coming จงมีความเชื่อความศรัทธาในความรักนะคะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Paradise อีกแล้ว The Runner Teddy นะคะ หมีน้อย สิ่งที่คุณกลัวทุกคน คุณรู้ไหมว่าคุณจะได้เจอ happiness and joy playfulness enjoying each other honeymoon นะคะ คุณจะเจอใครที่เขาและคุณไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกัน ท่องไปด้วยกัน ท่องเที่ยวด้วยกัน ทำงานด้วยกัน เดินทางด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน อะไรบางอย่างที่ที่วิ่งหนีออกไป กำลังที่ได้กลับเข้ามา อะไรที่เป็นความกลัวความเสียใจ ปล่อยมันทิ้งไป คุณอาจจะเคยวิ่งหนีในความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือการ flirting การ blooming ในความโรแมนต์ในความรักความสัมพันธ์เหมือนเด็กๆ เหมือนเหมือนหมีน้อยที่น่ารักกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ปลดปล่อยความอีโก้ ความกลัว ความ มีเหตุผลของตัวเอง ทิ้งความโมโห ความโกรธาของตัวเองทิ้ง และเป็นความน่ารักสดใส เป็นความรักที่เติบโตและสร้างไว้ด้วยกัน ถึงจะมีหนทางคู่ชีวิตที่เดินทางไปทางเดียวกัน ถึงจะผ่านพ้นในเรื่องของ karmic ของ relationship ถึงจะปลดปล่อยความเจ็บความกลัวเสียใจที่มันเหมือนกับเป็นอะไรบางอย่างที่ทิ่มแทง ในความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมีความรักครั้งใหม่หรือว่าก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะเติบโตไปมากกว่านี้ คุณจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลัวกังวลวิ่งหนีไม่อยากไม่อยากไปต่อไม่อยากอะไรแบบนี้แล้วมันมันจะเกิดขึ้นไม่ไม่คุณหรือก็เขานะคะ เพราะฉะนั้น Queen of Wands ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ในความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้เจอ เพราะคนของคุณคือสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่รักเดียวใจเดียว พร้อมที่จะดูแล support คุณ พร้อมที่จะเป็นคนรักคู่รักที่จะ เรียนรู้กันนะ เรียนรู้อารมณ์ เรียนรู้ความโกรธ เรียนรู้สัญชาตญาณ เรียนรู้ธาตุแท้ของกันและกัน เพื่อเติบโตไปสู่คู่แท้คู่ชีวิตของกันและกัน เป็นความโรแมนติกของความรัก เป็นการเดินทางไปด้วยกัน เป็น self love and self care ของกันและกัน Happier ความสุขของความรักนั่นเอง นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ผลลัพธ์ที่จะออกมาในความสัมพันธ์ ใครที่ไม่ดีไม่ใช่ คุณจะวิ่งหนี คุณจะตัดจบแน่นอน คุณจะกลัว คุณจะมีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะ Soul Connection Soul Contract กำลังทำงาน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ